สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้มาพบกับแอดลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับผมงวดประจำวันที่เก้านะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้เป็นสูตรมัดรวมสีนอยนะครับก็มีนอยเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับแล้วก็จะเน้นนอยที่ ตัวเลขเด่นให้อีกนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ จะใช้คำว่าตัววิ่งรูดผิดก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเจ็ดกับเก้าผมก็ชอบพอๆกันนะครับผม แต่ว่าตัวเด่นมาดีกว่าตัววิ่งรูดนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสายวิ่งรูดนะครับถ้าเกิดเอาตัวเด่นไปนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้เด่นเก้าเด่นเจ็ดนะครับวิ่งรูดที่เจ็ดเน้นเป็นรอบปกตินะครับผมรอบเฉพาะกิจสามหกศูนย์กับเจ็ดเก้านอยแรกก็มาตรงๆเลยนะครับมาตรงๆเน้นๆเลยนอยแรกมาดีจริงๆนะครับรอบเฉพาะกิจนะครับผม ก็เมื่อวานนี้ก็มีพี่ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าแนวทางของแอดชอบมาในรอบเฉพาะกิจนะครับก็ก็มาบ่อยจริงๆนะครับพี่ๆมาบ่อยจริงๆรอบเฉพาะกิจนะครับ รอบพิเศษนะครับผมเก้าสี่หนึ่งกับหกสามนะครับอันนี้มาแค่ตัวเด่นในเลขหน้านะครับเด่นเก้านะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับเอ้ยรอบปกตินะครับผม หนึ่งสามเก้ากับเก้าห้านะครับ ดู พี พี เอฟ ซี ตัวเด่นนี่มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ นะครับถ้าถ้ากลับกันนะครับกลับกันผมเอาเก้ามาวิ่งรูดเนี่ยผมก็น่าจะเน้นเจ็ดสามเก้าห้าแล้วก็มาตรงๆบนล่างเลยนะครับพี่ๆอืม อันนี้ก็ผิดผิดตัวเดียวเนาะอันนี้หนึ่งเจ็ดสามอันนี้หนึ่งสามเก้านะครับเลขบนนะครับพี่ๆ ก็ถ้าใครเอาเก้าไปวิ่งรูดก็น่าจะมานะครับเพราะว่าผมเน้นเป็นรอบปกติเนาะเก้ากับเจ็ดนะครับแต่ไม่รู้ว่าพี่ๆท่านใดได้เอาไปเป็นแนวทางหรือเปล่านะครับส่วนเจ็ดนี่ไม่มานะครับในรอบปกติ นะครับ มาแค่มาแค่รอบเฉพาะกิจนะครับเลขเจ็ดนะครับหายเลยนึกว่าจะมาดีนะครับนึกว่าจะไหลนะครับที่จริงไม่ไหลนะครับเก้าไหลซะงั้นนะครับผม ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับหกหกหนึ่งกับสี่ห้าอันนี้ไม่มีนะครับสรุปแล้วก็มาแค่ตัวเด่นนะครับในรอบปกตินะครับเด่นเก้านะครับพี่ๆก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสายวิ่งสายรูดเนาะไม่มาในตัวที่เราเน้นให้นะครับ ส่วน วันนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับ ตัวเด่นนะครับผมตัวเด่นที่ผมจะให้ไปวันนี้นะครับ ผมให้เด่นไปที่เก้านะครับก็ยังชอบเก้าอยู่นะครับเก้ากับหนึ่ง สายวิ่ง สายลูดนะครับ ผมให้ไปที่หนึ่งนะครับพี่ๆถ้าใครไม่ชอบหนึ่งก็ลองพิจารณาเลขเก้านะครับผม เด่นเก้าเด่นหนึ่งวิ่งรูดที่หนึ่งก็จะเน้นไปในรอบปกตินะครับ หลักๆก็จะเน้นไปรอบปกตินะครับผม บวกนะครับบวก พิเศษนะครับก็คือรองพิเศษนะครับพี่ๆแต่ว่าเน้นไปในรอบปกตินะครับรอบพิเศษนี้รองนะครับผม ส่วนวิ่งรูดที่หนึ่งก็จะมีนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับพี่ๆส่วนที่ ผมจะเน้นให้นะครับ สำหรับที่ผมจะเน้นให้ ก็จะมีหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก แล้วก็ หนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับที่ผมเน้นให้นะครับ ส่วนสามตัวนะครับเลขสามตัว ก็จะเป็นนะครับผม เก้าหนึ่งสามนะครับ เก้าหนึ่งหกนะครับพี่ๆหลักร้อยผมให้เก้านะครับก็ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับผมวันนี้ก็ขอให้รวยเฮงปังทุกคนนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ